สวัสดีครับเพื่อนๆผมเมธาสิทธิ์จากช่อง kasin tv นะครับก่อนที่เพื่อนๆจะดูคลิปนี้นะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนมาเรื่อยๆนะครับเช่นเสียงไก่นะครับแล้วก็เสียงรถหน้าบ้านนะครับผมอาจจะมีบ้างนะครับก็ถ้าหากว่ามันรบกวนการดูคลิปของเพื่อนๆนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแรกของคอนเทนต์ใหม่ที่ผมอยากทำมานานแล้วนะครับก็พอดีว่าช่องมันถึง 2,000 ซับแล้วนะครับผมก็เลยอยากมาลองทำดูนะครับว่าจะมีคนดูไหมเดี๋ยวทุกคนมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าจะมีคนดูคลิปนี้ไหมครับผมก็สำหรับในคอนเทนต์ใหม่นี้นะครับผมก็ขอตั้งชื่อรายการนี้ว่า TRY TO ซื้อครับผมโอเคครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นจากชื่อคลิปและปกคลิปแล้วนะครับว่าผมจะมาทำอะไรวันนี้นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาพาชิมของกิน3อย่างในเซเว่นนะครับผมก็สำหรับของกินทั้ง3อย่างในวันนี้นะครับผมไม่เคยกินมาก่อนนะครับคลิปนี้จะเป็นครั้งแรกในการกินของพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะครับก็นี่นะครับของกินที่ผมจะมาลองกินในวันนี้นะครับมี3อย่างแต่ว่าเป็นอันนึงจะเป็น2อย่างนะครับเป็น2รสนะครับผมนี่ เดี๋ยวเรามาลอง C-Vitt ก่อนนะครับ โอเคครับอย่างแรกที่ผมจะลองกินนะครับก็คืออันนี้ครับ C-Vitt เยลลี่ C-Vitt นะครับรสส้มนะครับผม ก็สำหรับชิ้นนี้นะครับผมซื้อมาจากเซเว่นในราคา18 บาทนะครับขนาดก็ประมาณนี้ครับประมาณมือผมเนี่ยก็พอได้นะครับใหญ่อยู่นะครับ18 บาท ด้านหน้านะครับมันจะเขียนว่าแคลอรี่ต่ำ35 กิโลแคลอรี่นะครับ หวานเปรี้ยวเคี้ยวเต็มคำนะครับผม แล้วก็ข้างล่างนะครับจะเขียนว่า ขนมเยลลี่คาราจีแนนน้ำรสส้ม 10% นะครับจากน้ำส้มเข้มข้นผสมวิตามินซีนะครับ น้ำหนักสุทธิ150 กรัมครับผมส่วนด้านหลังนะครับเรามาดูส่วนประกอบสำคัญกันเลยครับ จะมี น้ำส้มจากน้ำส้มเข้มข้นนะครับ 10% น้ำตาล 2.7% วิตามินซี 0.08% นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองแกะแล้วก็ลองชิมกันเลยครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นเนื้อมันอ่ะจะเห็นไหมเนี่ย นี่นะ อุ้ย นี่นะครับเป็นอย่างนี้ ก็เป็นสีส้มเหมือนC-Vitt แบบน้ำเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองชิมแล้วนะครับ อร่อยครับผม รสชาติเหมือนC-Vitt แบบน้ำเลยครับผมแต่ว่ามันจะเป็นเนื้อ อร่อยครับผม เปรี้ยว เปรี้ยวเหมือนน้ำเลย เยลลี่ข้างในนี้มันจะแบบ ละลายในปากครับผม อร่อยเลยครับผม ลองไปซื้อดูนะครับ เยี่ยมครับ ก็สำหรับอย่างแรกนะครับ ผ่านนะครับ ผมชอบครับผม โอเคครับผม ชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือชิ้นนี้นะครับ เหมือนกับชิ้นเมื่อกี้เลย แต่ว่าเป็นรสเลมอนนะครับผม อันนี้ก็ซื้อมาจากเซเว่น 18 บาทเท่ากันครับผม ครับผม ด้านหน้านะครับ เขาเขียนว่าแคลอรี่ต่ำ 35 กิโลแคลอรี่นะครับ หอมเปรี้ยวเคี้ยวสนุกนะครับผม ด้านล่างนะครับ เขาจะเขียนว่า วุ้นสำเร็จรูปคาราจีแนน น้ำรสเลมอน 6% จากน้ำเลมอนเข้มข้นผสมวิตามินซีนะครับ น้ำหนักสุทธิ 150 กรัมครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เขาเขียนว่า ส่วนประกอบสำคัญ น้ำเลมอนจากน้ำเลมอนเข้มข้น 6% น้ำตาล 3.3% วิตามินซี 0.08% ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีกับเนื้อกันนะครับว่าเป็นยังไง ไม่รู้จะเห็นไหมนะ นี่นะครับผม มันไปเห็นไหมเนี่ย สีก็คล้ายๆกับน้ำอยู่ในขวดเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับ รสชาติก็เหมือนกับแบบน้ำเลยครับ แต่ว่าอันนี้เหมือนจะออกหวานนิดนึงหรือเปล่า จะออกหวานกว่า แบบน้ำนะครับ นิดนึง รู้สึกได้ ตัวเนื้อวุ้นก็ละลายในปากดีนะครับ อร่อย แต่รู้สึกว่าไม่เปรี้ยวเลยนะ ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าแบบน้ำเลย พอกินได้ครับ อร่อย ไปลองซื้อนะครับ อร่อยมากครับ ผ่านครับ ผมชอบครับ อันต่อไปนะครับ ผมจะลองนี่ครับ นมแพะครับผม นมแพะตราศิริชัยนะครับ ก็ผมก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมไม่เคยกินนมแพะเลยนะครับก็ครั้งนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้กินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกล่องก่อนนะครับว่าเขาเขียนอะไรบ้างหน้ากล่องนะครับเขาจะเขียนว่า ตราศิริชัยนะครับเครื่องดื่มนมแพะ UHT นะครับผมปริมาตรสุทธิ190 มิลลิลิตรนะครับผมก็ตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่า เก็บไว้ได้นานโดยไม่ต้องแช่เย็นครับผมก็สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะมีแค่นมแพะแท้ 100% ครับ ส่วนคุณค่าทางโภชนาการต่อ1หน่วยบริโภคนะครับเขาเขียนว่าพลังงานทั้งหมด100กิโลแคลอรี่นะครับผมพลังงานจากไขมันอีก45กิโลแคลอรี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับ จะลองแล้วนะครับ เหมือนผมจะคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันเหมือนนมผง มันรสชาติจืดนะครับจืดแบบไม่มีอะไรเลยแล้วก็แบบ มีกลิ่นหอมบางอย่างที่แบบบอกไม่ถูก ไม่เหมือนนมวัวครับผม มันจะหอมในจมูกครับบอกไม่ถูกว่ากลิ่นอะไร บอกไม่ถูกว่าคล้ายกลิ่นอะไรแต่มันหอมแบบแปลกๆรสชาติก็จืดปกติแต่ว่าจืดไม่เหมือนนมวัว นมวัวมันจะมีมันนิดนึงใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ไม่มัน แต่ผมว่าก็พอกินได้นะครับอันนี้ผมก็ให้ผ่านนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่พอกินได้นะ นมแพะครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับเป็นขนมนะครับผมนี่ครับธนากล้วยอบเนยนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่นึกเลยนะครับว่ามันจะมีในเซเว่นด้วยนะครับ อันนี้นะครับผมซื้อมาจากเซเว่น12 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้าง ก็ข้างหน้านี้นะครับเขาจะเขียนว่าธนากล้วยอบเนยส่วนผสม กล้วยน้ำว้า 80% น้ำตาล 10% เนยเทียม 5% แล้วก็เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน 5% ครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมไม่เคยกินมาก่อนนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อร่อยครับ อร่อยครับ มีความหวานแล้วก็หอมนมครับผม หอมนมมาก อร่อยมาก หวานละมุน นี่ครับชิ้นขนม อันนี้อร่อยมากครับ อร่อยใช้ได้เลย กินเล่นๆได้ อร่อยมาก ราคาก็ไม่แพงนะครับผม เหมาะเลย เคี้ยวเล่นๆ เป็นอาหารว่างได้สบายเลยครับ อร่อยมาก แนะนำให้ลองนะครับ 12 บาทที่เซเว่นครับ โอเคครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้มาลองชิมของกินอยู่ในเซเว่นที่ผมไม่เคยกินมาก่อนนะครับ แต่ละอย่างก็มีความอร่อยแตกต่างกันไปนะครับ อันแรก2อย่างนี้ก็อร่อยเลยครับ อร่อยมากเลย แนะนำให้ลองนะครับ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน นี่ ใครที่ชอบนมจืดมีกลิ่นหอมๆ น่าจะชอบนะครับ ก็ใช้ได้ครับ กินได้ อีกอันนึงก็เป็นกล้วยนะครับผม ก็อร่อยใช้ได้เลยครับ หอมนม หวานนม หวานละมุน อร่อยมากครับ แนะนำให้ลองครับ 12 บาท ก่อนอื่นก่อนสิ่งใดนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็มากดติดตามนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ได้ 2,000 กว่าซับแล้วนะครับ แล้วก็เปิดรายได้แล้วครับ ก็ที่ผมมีทุกวันนี้ได้นะครับ ก็เพราะทุกคนที่เข้ามาดูครับผม บางคนอาจจะคิดว่ายอดซับแค่นี้ยอดวิวแค่นี้อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่สำหรับผมแล้วมันเยอะมากนะครับผม เราก็ควรพอใจในสิ่งที่เรามีนะครับผมก็ยอดซับนะครับ มันก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ มันก็ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกของรายการใหม่ที่ผมลองทำดูนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ให้กำลังใจผมนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไปซื้อนะครับ อร่อยมากเลย